สวัสดีค่ะ ชื่ออ้อค่ะ
ครับวันนี้คุณอ้อมมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
เป็นหลักสูตรต่อเจลค่ะ ต่อเล็บค่ะ
หลักสูตรนี้มีครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
เป็นครูตุ๊กค่ะสอน
ครูตุ๊กสอนเป็นยังไงบ้างอะฮะ
ก็สบายสบายค่ะ เป็นกันเอง
ครับ
ไม่ไม่ซีเรียสค่ะ
ครับ แล้วคุณอ้อทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
อ๋อจากอินเทอร์เน็ตค่ะ search ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
ฮะ แล้วได้ดูเปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมครับ
ก็เปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบหลายที่ แต่ที่นี่จะดูน่าเชื่อถือกว่าก็เลยลองมาค่ะ
ครับ แล้วมาเรียนแล้วประทับใจอะไรสถาบันเราบ้างฮะ
ก็ ประทับใจค่ะทุกอย่างตั้งแต่การที่เรามาติดต่อสอบถามค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้การความร่วมมือในการอธิบายอะไรทุกอย่างมีข้อมูลครบถ้วนค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้อยากให้เอ่อคุณอ้อฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนนะฮะ
อ๋อ ก็ฝากถึงนะคะผู้ที่สนใจต้องการที่จะมีอาชีพติดตัวนะคะประกอบธุรกิจตัวเองได้ค่ะ
ครับ
ก็ที่นี่ค่ะ Academy
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณอ้อมากนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ